เอานี่เข้าไป
ไม่มี
ไม่มีเลยนะ อยู่ที่ข้างหลังอ่ะ
เออไอฝาท้ายเนี่ยนะ
ไม่มีเลย
ครับ
ฝาท้ายมันผุเรา
โอเค
เมื่อก่อนผมก็มาทำนี่แหละตรงนี้รอบนึงแล้วแหละ <laughs> แต่ทีนี้มันก็เป็นอีกโดนอีก ไอ้กันชนไม่ไง วัดชนพวกก็ถึงท้ายเลยถึงตูดเลยอ่ะ มันก็เลยจะ เมื่อก่อนเนี่ยผมก็มาทำละอู่นี่แหละ
โอ้ยมันถูกแล้วเนี่ย
เอาให้อยู่ในสภาพที่โอเคก็พอแล้วพี่ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าจะไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ว่าจะเปลี่ยนใหม่ก็ยังไงยังไงอยู่ พอดีมันเป็นอู่ของไอไม่ใช่อู่ของเป๋าไอ้นะเทเวศใช่ไหม แล้วทีนี้มันก็ ผมก็เอามาทำตรงนี้แหละแต่ทีนี้ว่ามัน ถ้าไม่ทำมันยังไงเขาก็โทรมาสั่งผมว่ามาบอกผมว่าทำ เอาละเอาตามที่พอจะโอเคละช่าง เนาะเพราะว่ามันพอได้อ่ะมันผุจนไม่รู้จะทำไงแล้วนั่นนะ <laughs> เอาให้โอเคเอาให้ได้โอเคแล้วกัน ปีไหนไม่รู้ว่าผมมาทำตรงนี้แหละเมื่อก่อนนะ ผมก็มาทำอู่นี่แหละ ก็โดนอีกโดน2 รอบ 3 รอบโดนอยู่นั่นแหละโดนบ่อยๆ